เคราะห์กับอนุกรมโจทย์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นอนุกรมเพิ่มหรือลดหรือสลับหรือเศษส่วนเราต้องวิเคราะห์ให้เป็นก่อน เมื่อเรารู้แล้วมันเป็นอนุกรมชนิดแบบเพิ่มหรือลดหรือสลับหรือเศษส่วนเราก็ไปวิเคราะห์ต่อมาครับสมมติว่าถ้าเป็นอนุกรมเพิ่มเห็นแล้วว่าเป็นอนุกรมเพิ่มเมื่อมันเป็นอนุกรมเพิ่มเราทำยังไงเราก็มาวิเคราะห์ว่าถ้ามันเป็นอนุกรมเพิ่มมันเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณหรือเปล่าถ้าเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณเราก็จะทำแบบสูตรคูณแต่ถ้าไม่ใช่สูตรคูณเราก็มาเพิ่มแบบสะสมถ้าไม่ใช่สะสมก็เป็นไงเพิ่มแบบบวก ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดกันมีวิธีวิเคราะห์อย่างไรนะครับนะแต่ถ้าเป็นอนุกรมลดล่ะเราเห็นว่าลดลงแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าลดลงแบบหารหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ลดลงแบบหารมันก็ลดลงแบบลบนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรายละเอียดกันเลยนะฮะนะโอเคครับ ดูตัวอย่างเกี่ยวกับอะไรครับ อนุกรมเพิ่มก่อน เราจะมาเรียนรายละเอียดอนุกรมเพิ่ม อ่าอนุกรมเพิ่ม คำว่าอนุกรมเพิ่มแสดงว่าตัวเลขโจทย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม การพิจารณาการทำข้อสอบอนุกรมเพิ่มผมบอกแล้วคุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่า step ที่หนึ่งนะวิธีการทำข้อสอบคุณต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณหรือเปล่า นะเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับ สูตรคูณหรือไม่ สูตรคูณนะฮะ นะหรือไม่ ถ้าไม่ใช่เราก็ไปวิเคราะห์วิธีที่สองครับนะเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับแบบสะสม หรือไม่ ถ้าไม่ใช่สะสมอีกไปแบบสามเลยครับเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับแบบบวก โอเคไหมเพิ่มขึ้นแบบบวก นะครับเวลามันเพิ่มขึ้นแบบบวกนะฮะนะให้เราตีแฉกหาผลต่างนะให้เราตีแฉกหาผลต่างนะครับ คราวนี้เราก็ลองดูครับอ้าวสมมุติว่าผมมีตัวอย่างไอ้เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณหรือไม่ผมก็จะมีตัวอย่างบอกว่าอ่าสมมุติผมมีตัวเลขเลยครับอ่าสามอ่าเราดูชีตหน้าสองประกอบมีสามมีเก้านะมียี่สิบเจ็ดมีแล้วฮะอ่าแปดสิบเอ็ดอ่าสมมตินี่คืออนุกรมผม นะแล้วถามตัวเลขตัวต่อไป คุณก็ลองมาดูวิเคราะห์กับผมสิครับ นะวิเคราะห์กับผมเลยครับลักษณะตัวเลขโจทย์อนุกรมเป็นไงฮะเนี่ยสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปดสิบมีลักษณะเป็นไงฮะมาเพิ่มขึ้นคุณเห็นไหม นะเพิ่มขึ้นและลักษณะตัวเลขโจทย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณ นะจะเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปของอนุกรมก่อนครับนะเลขเก้าต้องเกิดจากสามผมบอกไว้แค่นี้ครับยี่สิบเจ็ดต้องเกิดจากเก้า แปดสิบเอ็ดต้องเกิดจากยี่สิบเจ็ด คำตอบก็ต้องเกิดจากแปดสิบเอ็ดนะฮะมันต้องเป็นอย่างนั้นครับนะเราก็มาสังเกตดูว่าจากสามไปเก้ามีแม่สูตรคูณหรือเปล่า เก้าไปยี่สิบเจ็ดมีแม่สูตรคูณคูณไปหรือไม่นะถ้ามีมันก็ต้องเป็นการเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณโอเคไหมแล้วบังเอิญวันนี้มีจริงๆครับเพราะว่ามีแม่สูตรคูณแม่สามไปคูณครับสามคูณสามได้เก้าเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วแสดงว่าอนุกรมโจทย์วันนี้มันเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณนั่นเองนะครับเก้าไปยี่สิบเจ็ดคือคูณสามเห็นไหมฮะยี่สิบเจ็ดไปแปดสิบเอ็ดก็คือคูณสามเช่นเดียวกัน แสดงว่าตรงนี้เราเดาได้แล้วว่าจากแปดสิบเอ็ดไปสู่คำตอบเนี่ยต้องคูณสามด้วยแน่ๆใช่ไหมต้องคูณสามด้วยแน่เลยเพราะเหตุใดครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยครับมันคูณสามมาตลอดเลยไง นะครับนะเราก็คูณสิครับนะสามคูณหนึ่งนะสามคูณหนึ่งได้สามนะสามแปดยี่สิบสี่นะครับได้แล้วคำตอบของเราครับนะสองร้อยสี่สิบสามครับแสดงว่านี้โจทย์ของเราเป็นอนุกรมที่เพิ่มขึ้นแบบเลยนะสูตรคูณเรียบร้อยแล้วครับฮะนะครับนี่คือลักษณะการมองทำข้อสอบนะเราเห็นว่าเป็นอนุกรมเพิ่มเมื่อเป็นอนุกรมเพิ่มสิ่งแรกที่เราต้องวิเคราะห์ว่าเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณหรือไม่ ใช่ไหมฮะนะถ้าไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณเราก็เปลี่ยนไปเพิ่มขึ้นแบบสะสมเราก็ลองมาวิเคราะห์ดูครับนะฮะ เราก็ลองดูตัวอย่างถัดมา อ้าวคราวนี้เราก็มีแล้วนะมีสามนะมีห้านะมีแปดแล้วมีสิบสามนะครับแล้วก็มียี่สิบเอ็ดครับ ถามคำตอบตัวต่อไป ใช่ไหม คราวนี้เราก็ดูครับลักษณะโจทย์ของเราไงสาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ดแล้วถามคำตอบตัวต่อไปลักษณะตัวเลขโจทย์ของเราเป็นยังไงครับลักษณะตัวเลขโจทย์ของเรา ลักษณะตัวเลขโจทย์ของเราก็เป็นลักษณะอนุกรมเพิ่มเช่นเดียวกัน แต่ลักษณะการเพิ่มขึ้นมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันก็ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณถ้าไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณเราก็เปลี่ยนมาเพิ่มขึ้นแบบสะสมก่อนมาวิเคราะห์ว่าเพิ่มขึ้นแบบสะสมหรือไม่เราก็มาลองดูว่าอ้าวแล้วอนุกรมเพิ่มขึ้นสะสมเป็นแบบไหนล่ะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาอะไรครับสองตัวสะสมกันนะฮะหรือไม่ก็สามตัวสะสมกันก็อยู่ประมาณนี้นะลักษณะสะสมลักนี้ครับเขาจะเอาสองตัวหน้าบวกกันก่อนวิเคราะห์ก่อนนะเอาสองตัวหน้าบวกกันแล้วได้ตัวที่สามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันใช่หรือเปล่าถ้าใช่แสดงว่าเป็นการอนุกรมเพิ่มขึ้นแบบสะสมโดยบวกครั้งละสองนั่นเองนะผมก็ลองวิเคราะห์ดูครับสามบวกห้าได้แปดเห็นไหมฮะเอาสองตัวหน้าบวกกันครับนะสองตัวหน้าบวกกันอย่างนั้นนะครับเนี่ยลองดูสามบวกห้าได้แปด ห้าบวกแปดได้สิบสามเห็นไหมฮะ การวันนี้ผมน่าจะลักษณะอนุกรมโจทย์ชุดนี้มันน่าจะเกิดจากเอาสองตัวสะสมกันได้ตัวที่สามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแน่ๆเลยนะแปดบวกสามนั้นได้ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ นะแสดงว่าคำตอบของเราก็ต้องเกิดจากสิบสามบวกยี่สิบเอ็ดนะได้เท่าไหร่ครับเนี่ยได้สามสิบสามก็จะเป็นเราก็ไปดูว่าใน choice มีคำตอบหรือเปล่าแค่นั้นเองนะบังเอิญมันก็จะมี choice นะครับโอเคไหมนะมี choice นั่นเองนะครับ
สามสี่ไม่ใช่ครับ
อ่า สามสิบสี่ครับนะฮะ นะ อ่าสิบสามบวกยี่สิบเอ็ดได้อะไรครับ นะครับได้สามสิบสี่นะครับดูนะฮะสิบสามบวกยี่สิบเอ็ดได้สามสิบสี่นะเราก็ไปดูว่าไอ้สามสิบสี่นี่มี choice หรือเปล่านะบังเอิญมันมี choice นะครับนี่คือลักษณะอนุกรมเป็นไงฮะที่เพิ่มขึ้นแบบอะไรครับ แบบสะสมนะครับ ทำไมไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณล่ะก็มันตัวเลขโจทย์มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไงครับนะผมบอกแล้วถ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเราน่าจะสังเกตเพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณก่อนนะถ้าไม่รวดเร็วเราก็ลองดูสะสมหรือเปล่าสะสมไม่ใช่ค่อยไปแบบบวกนะครับนี่คือวิธีการเลยครับนะการทำข้อสอบนั่นเองนะครับบางทีมันก็สะสมสามนะครับนะบางทีมันก็สะสมสามนะครับอ่ะลองดูนะถ้ามันสะสมสามนี่เป็นยังไงนะครับอ่ะลองดูนะครับสอง สาม สี่เนี่ยเพิ่มขึ้นไหมตัวเลขเพิ่มขึ้นครับเก้าเห็นไหมครับ สิบหกแล้วอะไรครับยี่สิบเก้าถามตัวเลขตัวต่อไป นะครับว่าตัวเลขตัวต่อไปมันคือเลขอะไร นะครับและตัวเลขโจทย์ของเรามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับถ้าไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็คงจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณนะไม่ใช่สูตรคูณเราก็มาเปลี่ยนลองดูสะสมทีสะสมใช่ไหมวันนี้มันใช่สะสมสองไหมลองดูดิครับสองบวกสามได้ห้าซึ่งไม่ใช่ละ แสดงว่าวันนี้คงจะไม่ใช่สะสมแบบสองแน่นอนครับเราก็ลองไปเปลี่ยนลองสะสมแบบสามก่อนนะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็นสะสมแบบสามเสร็จแล้วไม่มีคำตอบเราเปลี่ยนเป็นแบบบวกเลยดีกว่านะครับให้เราเปลี่ยนเป็นแบบบวกได้เลยนะครับเราก็ลองดูวิเคราะห์ดูดิครับเอาลองสามได้สองไม่ใช่แล้วนี่สองบวกสามบวกสี่ได้เก้าเห็นไหมฮะ แสดงวันนี้มันเอาสะสมเนี่ยสามตัวเนี่ยบวกกันได้ตัวที่สี่แน่ๆโอเคมันเอาสามตัวเนี่ยบวกกันได้ตัวที่สี่แน่ๆเลยนะน่าจะเป็นแบบนั้นลองมันจริงไหมล่ะลองต้องทำต่อไปเรื่อยครับลองดูก่อนครับแล้วสามตัวนี้บวกกันถัดมาครับสามบวกสี่บวกเก้าไปไงฮะได้สิบหกด้วยเห็นไหมครับ ใช่ไหมสามบวกสี่บวกเก้าได้สิบหกครับแสดงว่าน่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆเลยครับอนุกรมชุดนี้เกิดจากสะสมสามตัวนั่นเองครับบวกกันได้ตัวที่สี่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจริงไม่จริงก็ลองไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็คงจบแล้วเนี่ยก็ลองดูตรงนี้เอาสี่ตัวนี้บวกกันได้ยี่สิบเก้าไหมครับสี่บวกเก้าบวกสิบหกได้ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับ แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยก็น่าจะเกิดจากเก้าบวกสิบหกบวกยี่สิบเก้าแน่ๆเลย นะก็เอาสามตัวนี้บวกกันได้สู่คำตอบนั่นเองใช่ไหมฮะก็อันนี้ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแล้วครับเนี่ยลองดูยี่สิบห้าบวกยี่สิบเก้าเป็นอะไรครับอ่าห้าสิบสี่เห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม นะได้ห้าสิบสี่บวก เราก็ไปดูว่าห้าสิบสี่มี choice หรือเปล่านะถ้ามี choice มันก็โอเคสิ่งที่เราทำมาเนี่ยตรงตามคนออกสอบเรียบร้อยแล้วคนออกสอบกับเรานั้นคิดตรงกันเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่เจอ choice เนี่ยแสดงว่าคนเรากับคนออกสอบเนี่ยคิดคนละวิธีครับเราไม่ได้ทำผิดครับแต่เราบังเอิญคิดคนละวิธีกับเขาแค่นั้นเองนะครับเราก็ดูเช็คดูว่ามี choice หรือเปล่านะครับนั่นคืออนุกรมเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับแบบสะสมไงครับมีสะสมแบบสองกับแบบสามแล้วบังเอิญถ้ามันไม่ใช่แบบสะสมขึ้นมาล่ะเราก็ไปวิเคราะห์ว่าเพิ่มขึ้นแบบบวกอนุกรมเพิ่มขึ้นแบบบวกเนี่ยให้ตีแฉกหาผลต่าง นะให้ตีแฉกหาผลต่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับเราวิเคราะห์แล้วว่าอนุกรมนะอนุกรมเพิ่มแบบบวกเนี่ย อนุกรมเพิ่มแบบเลยนะแบบบวกเนี่ยเวลาคุณทำข้อสอบเนี่ยครับนะบังเอิญที่เรามาวิเคราะห์เป็นอนุกรมเพิ่มแบบบวกเนี่ยแสดงว่าแบบสูตรคูณไม่ใช่ แบบสะสมก็ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะคูณไม่ใช่สะสมไม่ใช่เราก็มาวิเคราะห์เพิ่มแบบบวกเลยแล้วถ้าเราทำวิเคราะห์แล้วว่าเป็นอนุกรมเพิ่มแบบบวกเราทำยังไงครับให้ตีแฉกหาผลต่างครับนะให้ตีแฉกเลยครับหาผลต่าง โอเคไหมฮะ จำไว้เลยครับอนุกรมเพิ่มขึ้นแบบบวกเนี่ยมันไม่มีไม่รู้จะทำอะไรแล้วไงคูณไม่ใช่สะสมไม่ใช่มันก็เหลือตัวเดียวเราก็ต้องตีแฉกหาผลต่างซะผลต่างใหม่ที่ได้เนี่ยเขาเรียกอนุกรมชุดใหม่ แล้วอนุกรมชุดใหม่ที่ได้เนี่ยมันเป็นระเบียบหรือยัง คำว่าเป็นระเบียบคือเธอสามารถเดาตัวต่อไปได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับสอง สี่ หก แปด ผมบอกเลยอนุกรมชุดนี้เป็นระเบียบทำไมถึงเป็นระเบียบอ่ะเธอเดาได้ว่าตัวต่อไปเป็นเลขอะไร อย่างนี้เขาเรียกอนุกรมที่เป็นระเบียบครับ ใช่ไหมเธอเดาได้ไหมเป็นตัวเลขตัวต่อไปครับนะตัวต่อไปก็คือสิบนั่นเองใช่ไหมอย่างเงี้ยเธอเดาได้